ให้เสียงภาษาไทยโดย OOMXZELOS แฮร์รี่พอตเตอร์ เฮ้ย พวกมึงอ่ะ กูจะปรุงยาให้พวกมึง เออ แล้วเข้าไปตุยตูดมัลฟอยนะ โอ้ แล้วทำไมพวกกูต้องทำอย่างนั้นด้วยอ่ะ เออ เรื่องของมึง เขาเขียนบทมาให้มึงอย่างนั้น เกป่ะ มึงต้องทำงั้น กูไม่ทำเว้ย มึงหนาปะวะ โอ้ ประสาทร้อน เฮ้ย มึงดูมากี่หลุมเนี่ย ใช่ เราดูมาหลายหลุม มึงไปดูหนังโป๊มาใช่ไหมเนี่ยมึง ใช่ เราชอบหนังโป๊ มันดีต่อสุขภาพ มึงรู้ไหม ใช่ ฉันก็รู้ว่ามันดีนะ เออ ใช่ มันดีต่อสุขภาพ ดูไป ไม่ กูจะไม่ดูหนังโป๊ กูเป็นหญิงแท้เว้ย นี่ อุ้ย มันจะทำรังทำลายขวดนี้ไม่ได้ ใช่ จะไม่ยอมให้มันทำลาย เราจะเข้าไปข้างใน ใช่ จะเข้าไปในห้องน้ำ เฮ้ย ฉันได้เส้นผมเธอมาด้วย หูแจ่ม ออก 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 เฮ้ย แฮร์รี่ นายทำอะไรอยู่อะ ฉันกำลังมีความสุขอยู่ โอ้โห โอ้ โอ้ แฮร์รี่ มึงทำอะไรเนี่ย ขอโทษนะ รอน ฉันเอาเส้นผมน้องน่ะมาใช้ด้วย